สวัสดีครับ จริงๆว่าวันนี้จะไม่ได้พูดถึงประเด็นของคุณกันแล้วนะครับก็คิดว่ามันจะผ่านไปแต่ว่าพอดีมันก็มีทั้งคลิปมีทั้งอะไรต่างๆนะครับมันเด้งมาก็ไปไปเกิดไปเปิดดูแล้วมันก็ทำให้อดไม่ได้นะครับที่จะต้องมาพูดแล้วมาชี้แจงใหม่นะครับนะประเด็นของคุณกันนะครับตอนนี้ผมว่ามันไปกันใหญ่นะครับแล้วอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะครับนะผมว่าท่านเข้าใจผิดหรือตั้งใจเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านะครับนะผมว่านะฮะณตอนนี้มันไม่มีใครไปขัดขวางการทำงานของชายแดนของคุณกันนะการทำความดีของคุณกันนะไม่มีใครไปขัดขวางเลยนะครับนะการตรวจสอบนะครับมันก็ไม่ได้เป็นการขัดขวางทุกคนก็ควรจะต้องอยู่ในกระบวนการตรวจสอบของประเทศไทยถูกไหมครับนะคุณกันทำความดีคุณกันมั่นใจว่าทำดีคุณกันก็ทำต่อไปครับนะไม่ต้องมานั่งร้องไห้ไม่ต้องมาทำอะไรนะครับก็ทำต่อไปนะครับนั่นคือคนดีนะแต่ว่าการที่ไปมีอินฟลูเอนเซอร์ไปบอกว่าคุณไอ้รัชนกบ้างพรรคประชาชนไม่เห็นทำอะไรเลยเคยบริจาคเงินสักบาทไหมอะไรเนี่ยไทยแดนนะผมว่าคุณพูดเกินไปคุณไปดูนะครับนะสิ่งที่เขาทำเนี่ยอย่างเช่นเขาไปทำเรื่องเสนอให้ปราบแก๊งสแกมเมอร์เอาข้อมูลไปให้กับหน่วยงานของรัฐต่างๆเรื่องสแกมเมอร์มันยิ่งใหญ่กว่าการทำงานที่จะชนะเขมรแบบนี้ไหมดีกว่าด่าเขมรไหมนะขอให้ใช้ความคิดนะครับโดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่เป็นข้อข้างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่และมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะท่านกลับไปคิดให้ดีๆนะครับนะเรื่องของการทำดีก็ทำไปครับแต่การตรวจสอบทุกคนก็ต้องตรวจสอบครับท่านเองก็ควรจะถูกตรวจสอบผมเองก็ควรถูกตรวจสอบสสก็ควรจะถูกตรวจสอบทุกคนนะครับนะไม่มีใครไปขัดขวางคุณกันทำความดีนะครับนะยืนยันนะครับการตรวจสอบไม่ใช่การขัดขวางนะครับนะนะครับนะการตรวจสอบเป็นการที่จะทำให้เราบริสุทธิ์ผุดผ่องซะด้วยซ้ำไปนะฮะขอให้เข้าใจนะครับขอให้มีสตินะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วด้วยนะครับนะยืนยันนะครับผมว่าคุณกันก็ทำของคุณกันไปนะครับนะไม่เป็นไรคุณไอซ์เขาก็ทำของเขาไปนะครับเชื่อเถอะครับสสพรรคประชาชนเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับนะถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ไปตรวจสอบแล้วอะไรเงี้ยนะครับหรือคุณจะไปลงสมัครสู้กับเขานะครับนะแต่การที่คุณไปตำหนิเขาว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับนะส่วนตัวผมเองนะครับนะผมก็พร้อมที่จะให้คนตรวจสอบนะครับหรือว่าถ้าคิดว่าผมทำหาอะไรไม่ทำอะไรมึงมาพูดอย่างนี้ก็ตรวจสอบผมได้นะครับนะดูโปรไฟล์ผมนะครับนะเรื่องงานชายแดนผมก็ทำงานมาเยอะนะครับนะทำงานมามากนะครับนอนกลางดินบิงกินกันบงกลางบนยอดเขานะครับนะทำมาเป็นเป็นสองปีนะครับนะสองคำสั่งแปดเดือนนะครับนะไม่ต้องห่วงดังนั้นรู้ดีนะครับว่าการทำงานชายแดนเป็นอย่างไรนะครับนะแต่ไม่เคยต้องมานั่งกล่าวหาคนอื่นนะครับ